สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม อีกคลิปครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย channel โอ้ ตอนนี้ลองระบบเสียงระบบแสงนะครับนี่ โอ้
ครับความสามัคคีของบ้านพักนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านพักสถิตให้งานใหญ่ๆน้อยๆของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ชัดเจนครับ
ครับเอ้ยอีกแล้ว
กราบขอบพระคุณครับเจนาจากอำเภอท่าตูมครับ
นี่แหละครับเอกโม
โอ้ฝาเหลือง
ปล่อยเป็นพุทธบูชาครับ โคมไฟ
เครื่องซ้ายขึ้นนะครับ เอฟสัน
นายป้าผู้ก่อการร้ายหรือยังทางการได้รูปพวกมันทุกคนแล้วเก่งมากป๊อปฉันต้องฆ่าไอ้เวรที่คิดจะปิดระเบิดกันไว้เผื่อเกมพลิกโอ้ครอบครัวพวกแกจะอยู่กับฉันอย่างชิคชิ่ง
โอ้คนหลายครับ
สวัสดีกรุงโรมจ๋าจะไปจ้า
ต่อเนื่องจาก เจนาท่าตูมครับชุดที่หนึ่งครับ
เอาไงอยู่นี่ไง
ชุดที่หนึ่งครับน้องดุ๊กดิ๊กน้องกัปตันโฟกัสกับฟิวมาเลยครับ
โอ้กับข้าวมาแล้ว
เตรียมมาเบิก เอาโคมไปปล่อยได้เลยนะครับ
ข้าวต้ม ข้าวต้ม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 
แพรวาน้องปาวานครูชลดา
เออ อาจจะไม่
น้องมิคังน้องซ่า น้องฝ้ายน้องมีนาแล้วก็คุณแม่สุขครับ ชุดที่หนึ่งนะครับ
โอ้ข้าวต้ม
โคมไฟที่คุณพ่อคุณแม่กำลังเห็นนะครับจำนวน5ตัว
โอ้เป็นงานไฟโคมครับพี่น้องครับแข่งขันโคมไฟ
ก็ ได้รับความอนุเคราะห์จากเจนาอำเภอท่าตูมครับบ้านบัลลังก์
โอ้ลมแห้งนะ
เดี๋ยวให้ของเจนาท่าตูมเสร็จก่อนนะครับ
โอ้เป็นงานแข่งขันครับ แข่งขันปล่อยโคมไฟลอดห่วงนะครับนี่ โอ้นะครับห่วงครับทั้งถึงครับ มันสิเขาก็ลมแห้งเลย
ของเจนาท่าตูมครับ
โอ้
ก็กำลังจะปล่อยเป็นพุทธบูชา นะครับ ไม่ได้ประกวดเอารางวัลนะครับ เอาอูดไว้ก้อนเดอร์ของเจนา เจนาจากอำเภอท่าตูมครับ จากบ้านบัลลังก์ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ วันนี้มาปล่อยเป็นพุทธบูชา โคมไฟ 5 ตัวนะครับ
ปล่อยโคมไฟลอดห่วงนะครับนี่ อ๋อ
ขัดมันดื่มเขาเลย
โอ้ลมแห้งครับ
เครื่องตัดหญ้ายังอยู่เด้อ พัดลมก็ยังหลายเครื่องอยู่ เครื่องล่อพี่ล่อน้องอยู่เด้อ
อาเจ๊ เจนา อาคุณเจ๊ อาคุณเจ๊ เอาหยิบจับประคองช่วยประคองไว้หน่อยนะครับจะได้เก็บภาพ
ไปแล้วไปแล้ว
คุณลูกช่วยประคองโคมไฟนะครับ
โอ้โหโอ้ ไปแล้วไปแล้ว
เอามือ โอเคครับแล้วก็เก็บภาพอธิษฐานด้วย นะครับ1 ปีมีหนเดียวครับ กราบขอบพระคุณเจนาจากบ้านบัลลังก์ครับอำเภอท่าตูมขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะครับ
ยังก็
เจ้าภาพปล่อยโคมครับเป็นพุทธบูชาครับกราบขอบคุณจากเจนาจากบ้าน บัลลังก์อำเภอท่าตูมเป็นอย่างสูงครับ ท่านบริจาคเข้ามาครับ5 ตัวด้วยกัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วบอกไป
กราบขอบพระคุณครับคุณทันทรัตน์จงประสิทธิ์ครับ คุณประสิทธิ์
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
จงใจรัตน์อีกชุดหนึ่ง และก็ครอบครัวแม่สมพร
เอาบ่ขึ้น
สมทอง จากบ้าน บัลลังก์อนุโมทนาสาธุสาธุครับบุญกุศลที่คุณแม่ตลอดจนครอบครัวที่ผมได้เอ่ยนามเอ่ยรายชื่อครับ
แข่งขันปล่อยโคมไฟลอดห่วงครับนี่
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับตลอดปี
เอาลมนี่เดียว
566 ครับ
ลมนิ่งแล้ว ขอบ่ โอ้ย โอ้
ขึ้นบ่แล้วครับ
ตั้มตั้มตั้ม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
โอ้ลมกันโชกแรงเหลือเกินครับ
ไม่เลย
มีคนตัดให้บ่ล่ะ
ที่เสาเลย
เอ้ยตัดหญ้าออกแล้วเด้อคุณสุภชัย
โอ้ฝั่งนี้ก็เป็น
ตัวแทนนะครับ
ตาไข่ปลาพาโชค
เครื่องตัดหญ้าจากอำเภอท่าตูมบอกแล้วครับ คุณสุภชัยติดภารกิจอยู่อดูด้วยนะครับ
โอ้เครื่องตัดหญ้าออกแล้ว
มอบให้เจ้าของเครื่องตัดหญ้าหน่อยนะครับ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ย
ผู้ใดละโศกหมาน
อยากเห็นหน้าเด้
อยากเห็นหน้าคนเมื่อยไปหนาเด้
โจ๊ะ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 
กราบขอบพระคุณไปยังคุณชวีวันสิมมา ญาติพี่น้องจากบ้านบัลลังก์ ก็อนุโมทนาสาธุเป็นอย่างสูงนะครับ สาธุสาธุ
เป็นผู้ที่โชคดี
นะบุญกุศลที่คุณสุภชัยเสียมทองท่านไปประสานเข้ามานะครับญาติพี่น้องทางบ้านบัลลังก์ทราบข่าว แล้วก็มาร่วมกิจกรรมนะครับปล่อยโคมไฟลอดห่วงเป็นพุทธบูชา ครับบุญกุศลก็เชื่อว่านะครับก็คงส่งผลให้ทุกท่านมีครอบครัวสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวยเงินทองครับถูกหวยรวยเบอร์ครับสาธุสาธุครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
เป็นที่เศร้า
ทีมงานปล่อยโคมครับดู ฝั่งตะวันตกด้วยนะครับ
เอาเลยบัดนี้ ยาหนา พัดลมยังมีอยู่พัดลมยังมีอยู่ พัดลมกันราคาเป็นพันเด้อ พัดลมกันราคาเกือบพันเด้อหลายร้อยเด้ออาจจะมาหลายคนก็ได้สองเครื่องสามเครื่องก็ได้
100วะนี่ 100
ตัดหญ้าแน่ก็บ่ได้รุ่นกับพัดลม
100ดอกไม้ ดอกกล้วยไม้
ขอบคุณพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง ขอบคุณท่านผู้มีเท่านผู้ใจบุญทุกท่าน มาเที่ยวงานบุญกฐินบ้างครับ ไม่ผิดหวังนะครับ
โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว
ให้ท่านได้ชม มีโชคให้ท่านได้
เขา เขาวะ เขาวะ โอ้ย เกือบเขา
สวย
เกือบเขา
รอดไหมเนาะ
โอ้ย ยังหน่อยเดียว
ของไผ
ผ่าน
มันคือของเจ้าของแท้
โอ้ เกือบ
เอาไม้ไผ่มาช่วยหน่อยนะครับ
มันคาบักบ่ ข้อมันนี่มีบักบ่ มันจะคาดีแท้ โอ้ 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 โอ้ย ที่เป็นข้อเคลียร์ คลอเคลียร์ คลอเคลียร์ อยู่จังสันน่ะเนาะ เหนื่อยใจเด้ โอ้ย เสียวเด้ เสียวเว้ย
โอ้ย
เสียวเว้ย เสียวเว้ย
รอดไม่รอดครับ
ไอ้เสียวเว้ย เสียวเว้ย อย่าไปเคลียร์เขาด้วยล่ะ โอ้ย เรียบร้อยไป
โอ้ย
แต่นั่นมาได้ป่านนี้อยู่ตั้งปลายพรรษาพุ่นล่ะ ไปเสียข้อไปละคน คนเสียสัญญา
อ่ะครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ พบกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ